ท่านองค์หญิงน้อยและคนอื่นๆมาถึงกันหมดแล้วแต่ตอนนี้ท่านหญิงหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ในต้าเซี่ยแห่งนี้น่ะหอการค้าจิ๋วโจวของข้าน่ะแม้ไม่ได้มีอาณาเขตมากมายแต่ก็กระจายตัวไปทั่วต้าเซี่ยเจ้าหญิงน้อยส่งคนออกมาแล้วและท่านหญิงก็ควรจะออกมาต้อนรับด้วยตัวเองนะ เป็นไปได้หรือไม่ว่าลูกสาวของราชาหยงโจวจะสูงสักกว่าสาวตระกูลหวัง ตามที่ท่านหญิงชิงเห็นสมควรขอรับ สาวใช้ของตระกูลหวังชิงเหยียน จู วิวตรงนี้สวยดีจังเลยแฮะ ใครกันที่บังอาจมาทะลึ่งกับข้าหนอยไอสัตว์หน้าขนวิปริตอย่างเจ้าน่ะกล้าดียังไงมาทำให้ข้าขายหน้าเช่นนี้อ๋อ พี่ใหญ่เจ้าของนกตัวนี้น่ะไม่ได้ให้เกียรติหอการค้าจิ๋วโจวของพวกเราเลยช่างสามหาวยิ่งนักต้องลงโทษมันอย่างสาสมนะ นี่มันสัตว์เลี้ยงของใครกันจะไม่ออกมายอมรับใช่ไหมก็ได้ถ้าอย่างนั้นล่ะก็ข้าจะถอนขนของมันออกให้หมดแล้วเอาไปย่างกินซะ เดี๋ยวก่อนนะ ช้าก่อนสหายน้องสาวใจเย็นก่อนนะเจ้านั่นน่ะเป็นนกของข้าเอง นั่นมันคนของหลิงอู่จงอู่จิ้งขยะอย่างเจ้าน่ะสามารถใช้ดาบเทวะได้ด้วยอย่างนั้นหรือก่อนหน้านี้ไม่กี่วันน่ะเจ้าเพิ่งฝึกได้ถึงระดับพลังหลอมร่างเองไม่ใช่หรือไงน่ะดาบนั่นน่ะระดับต่ำๆอย่างน้อยน่ะก็ต้องทุ่งหญ้าเพลิงขั้นสูงนะ หลิงอู่จิ้ง แต้มเงือบบวก18แต้มเงือบวก12แต้มเงือบวก17ไอ้น้องชายในที่สุดก็มาถึงแล้วนะตั้งใจทำงานหน่อยคือว่าพี่ใหญ่น่ะขึ้นของแบบนี้น่ะมันโคตรจะลำบากเลยนะขอรับเราใช้สัตว์ขี่ไม่ดีกว่าหรือไงนะขอรับก็สิ่งที่คนอยากได้มากที่สุดน่ะก็คงจะเป็นดาบเหาะเล่มนี้นี่แหละ เอาของแบบนี้มานั่นแหละดีแล้วจะได้ดูรวยติดแกรมน่ะแหมสมกับเป็นศิษย์พี่ใหญ่จริงๆหล่อเท่ไว้ก่อนเป็นยอดดีสินะครับ โอ้โห ขนาดห่อมาเนี่ยผมยังไม่เสียทรงสักนิดเลยสมกับเป็นท่านอาจารย์จริงๆเลยนะขอรับพี่ใหญ่ข้ายกไม่ขึ้นอ่ะออกแรงหน่อยดิไอ้อ้วนไขมันอุดตันเส้นเลือดละมั้ง งั้นก็แสดงว่าพวกเจ้าน่ะจงใจส่งนกตัวนี้ออกมาทำให้ข้าอับอายขายขี้หน้าอย่างนั้นสินะ ช่วยเขาด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ไหนมาเคลียร์หน่อยสิท่านเข้าใจผิดแล้วเรื่องนี้น่ะไม่ใช่แบบที่ท่านคิดนะหา ที่จริงแล้วน่ะเจ้านกแก้วตัวนี้น่ะมีความสามารถพิเศษอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือมันสามารถระบุชาติกำเนิดแล้วก็รู้ชะตาของคนได้นะสิยิ่งมีสายเลือดพิเศษยิ่งมีราคาแพงยิ่งดวงชะตาดีมันก็จะยิ่งเข้าไปใกล้นะสิแต่ว่าน่าเสียดายจังเลยนะที่เจ้านกแก้วตัวนี้ของข้าน่ะเพิ่งจะโดนลาเตะสมองไหลมาน่ะสติสตางค์ก็เลยไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่ชอบกระโจนเข้าหาผู้คนมั่วซั่วน่ะแต่แค่ดูก็รู้แล้วนะว่าน้องสาวน่ะไม่ใช่คนธรรมดาละสิดวงชะตาดีเยี่ยมไม่น้อยเลยนะนกของข้าน่ะก็เลยพุ่งใส่เจ้ายังไงเล่า
152553นะเลมาถูก
เอ๊ะจริงเหรอ เจ้าคิดว่าข้าน่ะจะเชื่อคำพูดของเจ้าอย่างนั้นเหรอ นี่หลักฐานน่ะมันก็เห็นกันอยู่แล้วนี่นะ เจ้ายังจะมาแก้ตัวอีก อูจิ้ง แล้วก็เหล่าพรรคพวกหลิงอู่จ้งของพวกเจ้าน่ะ ดูหมิ่นตระกูลหวังมากเกินไปแล้วนะ นายหญิง ท่านต้องลงโทษเจ้าพวกนี้นะ หากปล่อยเอาไว้แล้วก็ผู้อื่นน่ะอาจจะเอาเป็นเยี่ยงอย่างก็เป็นได้นะ ขอประทานโทษนะยายสีตา ว่าแต่ว่าเจ้าเป็นใครกันน่ะ นายน้อยลำดับที่สองซูซิ่ง โอ้พี่ใหญ่ เขาน่ะ คือนายน้อยลำดับที่สองของตระกูลซูซิ่ง ตระกูลเซียวเหยาเหมินของเขาน่ะ แล้วก็ตระกูลจูน่ะ ต้องการลุกรานแล้วก็ยึดสำนักเรามาโดยตลอด ถ้าหากว่าไม่ใช่เพราะท่านอาจารย์หญิงช่วยเอาไว้แล้วก็ รอมาตั้งนานในที่สุดตัวร้ายก็โผล่ออกมาแล้ว เตรียมตัวหัวทิ่มได้เลยอีหนู คือว่าตามตำนานตระกูลเซียวเหยาเหมินน่ะ เขาว่ากันว่าบรรพบุรุษน่ะ สามารถย้อนเวลากลับไปได้ กลับไปในยุคสมัยโบราณน่ะ แล้วก็ทุกคนในเผ่าน่ะ จะมีเลือดของสัตว์ในตำนานโบราณอยู่ ปลาที่เป็นนกบินได้ เป็นผู้ปกครองหยงโจวแต่เมื่อ10 ปีก่อน ผู้นำของแต่ละเขตก็ได้ต่อสู้กันแย่งชิงบัลลังก์ของกษัตริย์หยงโจว จนความสัมพันธ์ของคนในตระกูลน่ะเริ่มตกต่ำลง ชนเผ่านี้น่ะ จึงได้ย้ายไปอยู่เมืองเฉียนหลิง สตอรี่ยาวๆ <laughs> ขำอะไรของเจ้าน่ะ เจ้านี่ดูเป็นคนบ้านๆนะ สนใจอยากปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์หน่อยไหม ด้วยไอ้นี่ยังไงเล่า อันแน่ เป็นไงเจ๋งปะล่ะ เพียงแค่หินวิญญาณเกรดต่ำ 20 ก้อนเท่านั้น สมัครสมาชิกลดอีก 20% และยังสามารถสะสมแต้มได้ด้วยอีกนะ โปรโมชั่นพิเศษเฉพาะเจ้าโดยเฉพาะเลยละ เอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย อย่ามาพูดจาเพ้อเจ้อนะ ไปไกลๆส้นตีนเลย ไม่เอาจริงเหรอ ปะโถเอ้ย พวกไม่เข้าใจแฟชั่นก็เป็นแบบนี้นี่แหละ ค่อยๆศึกษาไปก็แล้วกันนะเจ้าสี่ตา รอข้าทำธุระเสร็จก่อนเถอะนะ ข้าขอหาสถานที่ที่มีคนเยอะๆหน่อย แล้วค่อยมาจัดการกับเจ้าทีหลัง ยังจะแถอะไรอีกเนี่ยฮะ เหม็นขี้ฟันชะมัดเลยอีนี่ น้องสาวเชื่อเธอว่าสิ่งที่ข้าพูดน่ะ เป็นเรื่องจริง นี่ไงเล่าหลักฐานน่ะ อยู่ๆก็คิดจะมาติดสินบนข้าอย่างนั้นเหรอ คนตระกูลหวังของหอการค้าจิ๋วโจวอย่างข้านะ เจ้านี่ช่างกล้าเนอะ ถ้าน้องสาวได้ดูแล้วก็จะต้องเชื่อแน่นอน อุ๊ย โอ้โหยสุดยอดไปเลย เจ้านี่เป็นคนที่น่าเชื่อถือที่สุดในโลกเลย ข้าเชื่อเจ้าแล้ว อุ๊ย ภูมิแพ้หนุ่มสายเปย์แต้มเงื่อบวก18 แบบนี้ก็ได้เลยวะ
ใช่ใช่ใช่รอรวยกระเจียวเรืองแสง
นายใหญ่จะปล่อยเข้าไปแบบนี้ไม่ได้นะ ไม่อย่างนั้น เอาละเอาละเรื่องจะจบลงตรงนี้ ถ้าหากใครมีปัญหาอีกแล้วก็อย่าหาว่าข้าไม่เตือนก็แล้วกันนะ อ๋อแล้วก็ยังมีอีกเรื่อง ดูแลนกของเจ้าให้ดีด้วยล่ะ เวลาเจอสาวใช้ในบ้านข้าน่ะ ก็อย่าปล่อยออกมาเพ่นพ่านล่ะ น้องสาวสบายใจได้เลย ถ้าเกิดว่าไม่ได้รับอนุญาตจากข้าแล้วก็ มันไม่กล้าเข้าใกล้ใครหรอก
ถ้าอย่างนั้นก็เชิญพวกท่านเข้าไปได้เลยจ้า
ขอบใจมากนะ เอาละไปแล้วนะสู้กุลขอโทษนะที่รอบนี้ทำให้เจ้าผิดหวังนะคุณชายคนนี้น่ะจะตั้งใจทำงานให้ดีแล้วกันนะจ๊ะไอ้หน้าติ๋มท่านอาจารย์ท่านคงไม่คิดจะส่งข้าให้กับเขาใช่ไหมไม่เกี่ยวอะไรกับข้าพี่ใหญ่พี่ใหญ่ข้าอยากรู้นะว่ามันคืออะไรนะท่านบอกข้าหน่อยได้ไหมนะพี่ใหญ่ที่จริงแล้วนะก็แค่ของสีแดงเข้มๆสวยๆธรรมดาธรรมดาน่ะก็ผู้หญิงน่ะนะไม่มีทางที่จะปฏิเสธของมันนั้นอยู่แล้วนี่นะ โอ้โหแบบนี้นี่เองสมกับเป็นพี่ใหญ่จริงๆเลยขอรับไม่มีสีแดงทับทิมไหนที่ผู้หญิงจะสามารถปฏิเสธได้ช่วยเพิ่มความโปรดปรานของผู้หญิงได้เป็นอย่างมากไอเทมลับพิเศษ ก็เพื่อที่ว่าข้าน่ะจะได้สะสมแต้มเพิ่มขึ้นเยอะๆก็เลยเตรียมพร้อมมาแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะสิ ได้จังหวะแล้วอาชิชิบท่านอาจารย์อย่าหึงข้าเลยนะข้าเตรียมมาให้ท่านอีกชุดหนึ่งด้วยนะอันนี้น่ะดีกว่าเมื่อกี้อีก น่าเบื่อโอ้
ใจแล้วใจแล้วเมินมันไปเลย มีแค่นกตัวเดียวก็พอแล้ว
โดนมีดปักอกกลางใจถ้างั้นข้าเก็บไว้ให้คนอื่นก็ได้ซึมเศร้าเสียใจ อ่ะ ข้าจะขอรับไว้แทนก็แล้วกันนะเจ้าจะได้ไม่ต้องออกไปรังควานผู้หญิงคนอื่นอีก เฮ้เฮ้อผู้หญิงเนี่ยนะปากไม่ตรงกับใจจริงๆเลยท่านอาจารย์วันนี้นะท่านดูแปลกๆไปนะท่านป่วยหรือเปล่านะขอรับหุบปากนะตระกูลจู พูดถึงแล้วก็เกี่ยวข้องกับพี่ใหญ่อยู่นะจริงสิที่เพิ่งพูดถึงน่ะสองตระกูลนั้นน่ะเซียวเหยาเหมินกับตระกูลจูที่มากดดันพวกเราน่ะคนของเซียวเหยาเหมินเคยพบกันมาก่อนแล้วแล้วตระกูลจูล่ะเกี่ยวข้องกันยังไงอย่างนั้นเหรอ ก็ตั้งแต่วัยเด็กนะพี่ใหญ่กับท่านหญิงของตระกูลจูน่ะตกลงจะมั่นหมายกันแต่ผลสุดท้ายแล้วน่ะ หรือว่ารังเกียจข้าก็เลยยกเลิกการแต่งงานไปน่ะตกแบบนี้แน่ๆเลยแม้พี่ใหญ่ในที่สุดความทรงจำของพี่ใหญ่ก็กลับมาแล้วสินะของกล้วยๆนะ เนื้อเรื่องแบบนี้น่ะในนิยายน่ะเขาเขียนกันมาเยอะแล้วพล็อตเรื่องแนวโดนยกเลิกงานแต่งอะไรทำนองเนี้ยรอดูผู้หญิงของตระกูลจูน่ะมาคุกเข่าอ้อนวอนต่อหน้าข้าได้เลย หลีกไปหลีกไปให้พ้นคนที่เจ้ารอมาถึงแล้วน่ะเดี๋ยวข้าจะรอดูนะว่าเจ้าน่ะจะทำให้นางคุกเข่าอ้อนวอนได้ยังไงหา ทำไมจู่ๆข้าถึงรู้สึกไม่ค่อยดีเลยเหมือนความชิบหายกำลังจะมาเยือน หลีกไปซะน้องหมูของข้าน่ะกำลังคุ้มข้างแย่แล้ว เป็นเรื่องแน่ ไม่ทันแล้ว
โดนหมูทุบแน่เลย
ท่านนายน้อยจากตระกูลเหยาเหมินซูฟู่ไม่เป็นไรนะท่านนายหญิงจากตระกูลจู จูปี่เย่ น้องหญิงจะไม่เป็นอะไรนะจู่ๆข้าน่ะก็ควบคุมมันไม่ได้น่ะ
กูไม่กลัวหมูแล้วตอนนี้กูกลัวมึงแทน
น้องจูอารมณ์ของเจ้าน่ะยังอ่อนไหวเกินไป โจโจถึงได้เกิดอาการตื่นตระหนกยังไงล่ะและอีกประการหนึ่งก็คือด้วยความแข็งแกร่งของเจ้าในตอนนี้การควบคุมสัตว์ตัวนี้น่ะไม่ใช่เรื่องง่ายนะ อูดอูดขอขอบคุณท่านทั้งสองมากจริงๆนะคะ ไม่เป็นไร ที่จริงแล้วเป็นความผิดของน้องจูที่ก่อเรื่องก่อนแท้ๆ คนที่ต้องขอโทษน่ะ ควรจะเป็นพวกเรามากกว่า ผ่านมาเกินครึ่งเดือนแล้ว ระดับการบ่มเพาะพลังของเจ้าไม่เห็นจะเพิ่มขึ้นเลยนะ ดูเหมือนว่าสำนักหลิงบู่ของพวกเจ้าน่ะ ไม่จำเป็นต้องมีอยู่ก็ได้กระมัง ไม่เกี่ยวอะไรกับเจ้า อุ๋ย จึงจึง เจ้าจะไปไหนน่ะเอ้ย ถึงเวลาที่เจ้าน่ะต้องแสดงฝีมือให้ดูแล้ว เอ้ย ให้รับมือกับเจ้าคุณชายซูลำดับที่สองน่ะยังพอไหว แต่กับไม่นี่น่ะข้าไม่ไหวจริงๆขอรับท่านอาจารย์ ปล่อยข้าไปเถอะโอ้โหดูกล้ามไม่นั่นสิ กล้ามไบเซ็ปมันใหญ่กว่าหัวข้าอีกนะข้ารู้สึกขอบคุณมากที่นางน่ะไม่ยอมแต่งกับข้าน่ะมีหวังโดนหักคอตายแง่มๆโอ้จริง นี่เจ้าตั้งใจมารอรับข้าอย่างนั้นเหรอ อย่ามายุ่งกับข้าอีกเลยสำหรับพวกเราน่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอกข้ากับพี่ซูน่ะได้ตกลงปลงใจกันแล้ว เมื่อไม่กี่วันก่อนเพิ่งจะมั่นหมายกันไป เลิกฝันกลางวันได้แล้วนะ หัวใจของข้าน่ะได้มอบให้กับพี่ซูทั้งหมดแล้ว เจ้าน่ะไม่มีสิทธิ์ เมื่อเทียบเจ้ากับพี่ซูแล้วก็เหมือนกับกองขี้หมากับแสงจันทร์ที่สุกสกาว ต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยล่ะ อูจิ้ง กูต้องเสียใจไหมเนี่ย ไอ้บ้านั่นได้บ้องข้าวหลามหักตั้งแต่คืนแรกแน่ ขอบใจเจ้ามากจริงๆนะ เป็นมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่งเลย ที่ยกเลิกงานแต่งกับข้าผู้นี้นะเหล่าผู้อ่านนะคงอยากเฉลิมฉลองด้วยการแต่งหญิงจนแทบคลั่งแล้วล่ะครับ มึงพร่ำอะไรของมึง ท่าทางที่ดูมีความสุขนั่นมันอะไรกัน หากไม่มีหญ้าโลหิตหมื่นปี เชียนชิวเย่เจ้าก็ต้องตายอยู่ดีนั่นแหละ และสำนักหลิงวู่ของเจ้าก็จะไม่รอดพ้นจากชะตากรรม ที่จะต้องถูกตระกูลซูของข้ายึดครองได้หรอกนะหญ้าโลหิตหมื่นปีนั่นน่ะ พี่ซูตั้งใจจะเก็บมาให้ข้าเพื่อเป็นของขวัญมั่นด้วยละ ถ้าข้าเป็นเจ้าแล้วก็ สู้เก็บหินวิญญาณเอาไว้ เลือกซื้อหลุมศพฮวงจุ้ยดีๆ ให้กับอาจารย์เจ้าจะดีกว่านะ เรื่องการแต่งงานของพวกเจ้าน่ะข้าไม่ขอก้าวก่าย จนกระทั่งถึงตอนนี้ แต่ถ้าหากว่าเจ้าคิดจะเอาหญ้าโลหิตของอาจารย์ข้ามาเป็นของมั่นแล้วก็ งานแต่งงานของพวกเจ้าน่ะ ขอให้ระวังตัวเอาไว้ให้ดีก็แล้วกัน ท่านอาจารย์ไปกันเถอะ ข้าอยู่ที่นี่ทั้งคน หญ้าโลหิตหมื่นปีนั่นน่ะ ต้องเป็นของเราแน่นอน ต้องการทำลายสำนักหลิงวู่ของข้าอย่างนั้นเหรอ ฝันไปเถอะ พูดจาอวดดีนักนะ สำนักหลิงวู่ของเจ้าน่ะ จะมีน้ำยาเท่าไหร่กันเชียว ไอ้คนไร้ประโยชน์นั่น ทำไมดูเหมือนกับว่ามันเปลี่ยนไปราวกับคนละคน พี่ใหญ่ทางนู้นพร้อมแล้ว เหลือแค่รอ พี่สู เรารีบไปกันเถอะเจ้าค่ะอะ พี่ใหญ่ข้าต้องขอบคุณท่านมากๆนะ คราวหลังอย่าพูดเช่นนั้นอีก ขอรับท่านพี่ เมื่อกี้เจ้าน่ะทำอะไรของเจ้าน่ะ แหมก็เขาข่มเรานี่นะข้าก็แค่ข่มเหงกลับไปเท่านั้นเอง พระเอกในหนังส่วนมากก็จะมีฉาก show off เท่ๆแบบนี้ทั้งนั้นนั่นแหละ เป็นจุดเปลี่ยนยังไงล่ะ เริ่มจะพูดจาไร้สาระอีกแล้วนะ พี่ใหญ่ผู้ใหญ่ เมื่อกี้น่ะ ท่านน่ะโคตรหล่อเท่เลยล่ะจ้าบสุดๆไปเลยครับ ท่านพี่ข้า FC เลย แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามน่ะกับมีแค่พวกเซียวเหยาเหมินน่ะ พวกเราน่ะ ไม่กลัวหรอกเนอะ แต่ถ้าหากว่าตระกูลจู วางใจเถอะข้าน่ะ ยังมีอาวุธลับซ่อนอยู่ คืออะไรเหรอ กล่องปริศนายังไงเล่า แบบไม่ต้องเลือกเงิน20 บาท เชิญทุกท่านมาทางนี้ที่นั่งของตระกูลจงอยู่ชั้น2ห้องเทียนจื้อ3แล้วที่นั่งพวกนี้น่ะเตรียมไว้ให้ใครนั่งน่ะ ชั้นหนึ่งน่ะไม่ได้แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนแขกที่มาประมูลก็สามารถนั่งได้ตามต้องการเลยนะขอรับ งั้นพวกข้านั่งที่ชั้นหนึ่งก็แล้วกันนะ คนที่มาประมูลค่อนข้างเยอะนะขอรับกระผมเกรงว่า เยอะอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะคนที่จะเข้ามาประมูลน่ะก็ต้องเยอะอยู่แล้วนะสิ ถ้าหากไม่มีคนมาเยอะๆแล้วจะขายให้ใครกันเล่า ตระกูลจูกับตระกูลเหยาเหมือนนั่งตรงไหนกันนะ ตามที่ได้รับแจ้งมาข้าจัดให้นั่งที่ห้องเทียนจื้อ2ขอรับ ตรงข้ามพวกเขาพอดีเลยดินะ พวกเรานั่งนี่กันเถอะ พวกพี่ใหญ่ตรงข้ามกับพวกเขาเลยเหรอขอรับ ฝั่งตรงข้ามน่ะ มองลงมาจากข้างบนเนี่ยดูไม่ค่อยดีเลยนะครับ ว่าไหมขอรับ ข้าตั้งใจให้เจ้าพวกนั้นน่ะ เห็นหน้าหล่อๆของข้าชัดๆยังไงเล่า ทำแบบนี้แหละ รอดูผลลัพธ์ได้เลย ผลลัพธ์อะไรของท่านน่ะพี่ใหญ่ ในเมื่อลูกค้าตัดสินใจจะนั่งตรงนี้ งั้นข้าจะไม่รบกวนท่านแล้ว ขอให้ท่านประมูลของที่ท่านอยากได้ให้ได้นะครับ พี่ซูท่านเหนื่อยหรือเปล่าข้านวดหลังให้เอาไหม ช่วงนี้น่ะแพทย์ที่ชำนาญการเรื่องการจัดกระดูกน่ะไม่อยู่ เปลี่ยนวันนัดดีไหม ห้องเทียนจื้อ2ห้องหนึ่งเป็นของคนที่องค์หญิงน้อยส่งมานะขอรับ ส่วนสำนักหลิงอู่จ้งน่าจะอยู่ที่ห้อง3อ้าวหายไปไหนแล้วล่ะ ไม่ใช่ว่าขึ้นมาก่อนพวกเราแล้วอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย ไอ้แว่นสู้กุล ถ้าอยากเปลี่ยนทรงผมแล้วก็ติดต่อข้าได้เสมอเลยนะ พร้อมตัดให้ทุกเมื่อ ร้านตัดผมที่เจ๋งที่สุดในต้าเซี่ย โดยโทนี่อู ตัดสะซอยใด แค่หินวิญญาณระดับต่ำ20 ก้อนเท่านั้นนะจ๊ะ อีกแล้วนะแก ฉันชื่อซูซิ่งไม่ใช่สู้กุ่นไฟ สู้กุ่นนี่มันคืออะไรกันอย่างนั้นเหรอ ข้าเองก็ไม่รู้เช่นกันน่ะ แต่ข้ารู้สึกว่าเขาน่ะกำลังทำให้ข้าขายหน้าน่ะ ถึงแม้ว่าข้าจะไม่มีหลักฐานก็เถอะ ตั้งชั้นหนึ่งก็ดีเหมือนกัน ยังไงพวกเจ้าก็ไม่มีทางประมูลหญ้าโลหิตได้หรอกนะส่วนของที่เหลือเจ้าก็ดูดีๆก่อนจะเสนอราคาก็แล้วกันนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะหน้าแหกเอาได้ โอ้ เจ้าเองก็เช่นกันนะ ก่อนจะซื้ออะไรก็ดูให้ดีๆก่อนแล้วกันนะพี่ชาย น้องจูเตรียมหินวิญญาณไว้ให้พร้อม พี่ซูวางใจเถอะเจ้าค่ะ วันนี้พี่อยากจะซื้ออะไร น้องจะซื้อให้หมดเลย มากินถั่ววอลนัทกันนะ เอ้ยน้องจูเบามือหน่อยสิ บีบแตกจนเป็นเศษขนาดนี้แล้วพี่จะกินยังไงเล่า ว้ายโทษทีนะคะ อีกไม่นานหัวกูจะเป็นแบบนี้เปล่าวะเนี่ย ท่านอาจารย์ ท่านเชื่อใจข้าไหม คิดจะทำอะไรของเจ้าเนี่ย ตราบใดที่ท่านไว้ใจ ให้หินวิญญาณแก่ข้า เรื่องการประมูลทั้งหมดน่ะ ปล่อยให้ข้าจัดการเอง ข้าขอสัญญาว่าข้าจะเอาหญ้าโลหิตแดงน่ะ มาเสิร์ฟให้ท่านถึงที่ให้ได้เลย รับไปสิ โหเอ๋นี่ท่านโอเคจริงๆเหรอที่ทิ้งไว้ให้ข้าน่ะไว้ใจข้าขนาดนั้นเชียวทำไมถึงไว้ใจข้าล่ะไม่สงสัยหน่อยเหรอว่าข้าน่ะมีแผนการอะไรกันแน่น่ะโห องค์หญิงน้อยน่ะก็ต้องการหญ้าโลหิตเช่นกันโอกาสชนะของพวกเราน่ะจึงมีไม่มากแล้วอีกอย่างเจ้าเป็นลูกศิษย์ของข้า ถ้าข้าไม่เชื่อใจเจ้าแล้วจะให้ข้าเชื่อใจใครล่ะไม่ต้องพูดถึงองค์หญิงน้อยแล้วต่อให้เป็นองค์หญิงองค์เหยิงอะไรก็เถอะยังไงวันนี้น่ะเราก็ต้องประมูลมาให้ได้ ห้องเทียนจื้อหนึ่งรีบเริ่มเร็วเข้าเถอะหนึ่งใน7องครักษ์ขององค์หญิงน้อยโหลเซียนเจียวองค์หญิงน้อยกำลังรอข้ากลับไปรายงานผลอยู่
ขณะนี้งานประมูลได้เริ่มอย่างเป็นทางการแล้วขอรับของชิ้นที่หนึ่งไม้หอมในป่าหมื่นอสูรที่วิหกฟ้าอาศัยอยู่
โอ้โหกลิ่นหอมมากเลยกลิ่นดีมากเลย พี่สาวซื้อเลยสิคะซื้อเลย ไม้หอมที่มีกลิ่นวิหกฟ้าติดอยู่ด้วยจัดว่าเป็นของหายากนี่นา
เอาละขอรับประมูลขั้นต่ำที่หินวิญญาณระดับกลาง10ก้อนเริ่มการประมูลได้
ถ้าอย่างนั้นข้าจะประมูลมาให้น้องจูเพื่อเป็นของขวัญวันเกิดปีนี้โอเคไหมจ๊ะ
อุ้ยพี่สูใจดีจังเลยค่ะ
พี่โหลไม่เสนอราคาหน่อยเลยคะของล้ำค่าเช่นนี้น่ะน่าจะนำกลับไปให้องค์หญิงน้อยได้นะถึงแม้ว่าของชิ้นนี้น่ะจะหาได้ยากก็ตามแต่ดมแล้วก็มีกลิ่นหอมมาก ข้าจะเพิ่มราคาอีก10เท่าเพื่อให้ได้ของชิ้นนี้หินวิญญาณ100ก้อนหินวิญญาณ100ก้อนหลิงอู่หินวิญญาณ1,000ก้อน เฮ้อ
อะไรนะ
อู้ สู้หัวชนฝาฮัลโหลฮัลโหลมีใครจะสู้อีกไหมเนาะ อุ๊ยร้องเสียงดังจังเลยดีขึ้นหรือยังคะพี่ซู ไอสัตว์อยู่เดี๋ยวนี้น้องจูพี่ไม่เป็นไรแล้วนะถ้าเจ้าทุบพี่อีกแล้วก็มันจะไม่ออกมาแค่น้ำแล้วนะตับไตไส้พุงกูไหลออกมาด้วยแน่ โอ้ยเป็นกังวลพี่ซูไม่เป็นไรแน่นะกูโอเค อูจิ้งราคาเริ่มต้นน่ะคือหินวิญญาณระดับกลาง10ก้อนนะไม่ใช่ระดับต่ำนะเฟ้ย ระดับต่ำระดับกลางเรื่องนั้นน่ะข้ารู้อยู่แล้วนะเจ้าไม่ต้องดิ้นไปหรอกหน้านะไอ้หน้าหล่อเก็บปากไว้กินข้าวเถอะถ้าเจ้ามีเงินก็บิดสู้มาซะแต่ถ้าไม่มีก็ใส่หัวไปซะเถอะกระจอกทุยๆหน่อยเวนนี่พูดจายียวนกวนประสาทกล้าลบหลู่พี่ซูของข้าอย่างนั้นเหรอนี่เจ้าคิดว่าเจ้ากำลังพูดอยู่กับใครนะฮะกูจะบอกให้หน้ามึงสะบัดเลย
อู้ใจเย็นก่อนน้องจูอย่าเพิ่งตกหลุมพรางมันสิ
ที่เจ้าเสนอราคาสูงขนาดนี้ ก็เพื่อที่จะหลอกล่อให้เราน่ะ เสนอราคาที่สูงกว่าสินะ จะได้สิ้นเปลืองหินวิญญาณของเราโดยใช่เหตุเปล่าๆทำให้เราไม่มีเงินเพียงพอที่จะไปแย่งซื้อหญ้าโลหิตแหมแผนตื้นๆนะเจ้าเนี่ย ก็แล้วแต่เจ้าจะคิดนั่นแหละนะขั้นแรกยั่วโมโหให้เราน่ะโกรธตั้งแต่ที่หน้าประตู หลังจากนั้นจึงเสนอราคาอย่างป่าเถื่อนช่างเป็นอุบายที่ลึกซึ้งเสียจริงนะ แต่ขอโทษทีพอดีว่าข้าฉลาดเกินไปน่ะงุยโชคดีจังเลยค่ะที่พี่ซูฉลาดกว่าตั้งเยอะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยน้องคงได้หลงกลอุบายของคนหยาบช้าแบบมันแน่เลยค่ะ แต่ว่าพี่ซูน่ะไม่จำเป็นต้องขอโทษไปนะคะ ต่อไปนี้น่ะท่านไม่จำเป็นต้องพูดคำว่าขอโทษอีกแล้วนะคะพี่ซู แต่ว่าข้าทำผิดต่อเจ้านะ ข้ารู้สึกผิดที่ตอนแรกน่ะได้ให้สัญญากับเจ้าไป โรแมนติกเวอร์เลยกู
1,000 ก้อนครั้งที่หนึ่ง
ห้องเทียนจื้อหนึ่ง พี่โหลไม่สู้ราคาหน่อยเหรอคะ
1,000 ก้อนครั้งที่สอง
หินวิญญาณระดับกลาง 1,000 ก้อน เท่ากับเงินเดือนของข้าตั้ง10 ปีเชียวนะ จะบ้าได้ไงน่ะในเมืองที่ห่างไกลเช่นนี้ แต่ยังมีสำนักที่ร่ำรวยขนาดนี้เชียว รู้สึกเสียหน้าจริงๆเลยแฮะ
1,000 ก้อนครั้งที่สาม ปิดการประมูลได้
โอ้ไอ้หนุ่มจากสำนักหลิงอู่จ้งนี่ทุ่มหมดตัวเลยอย่างนั้นเหรอเนี่ย หินวิญญาณระดับกลาง 1,000 ก้อน โอ้โห ที่มันมากมายถึงขนาดเพียงพอที่จะไปไถ่ตัวผู้หญิงจากบ้านเซียนจูได้ถึง3 คนเชียวนะ
ยินดีด้วยกับพ่อหนุ่มอูจิง เชิญไปด้านหลังเพื่อจ่ายหินวิญญาณแล้วก็รับของไปได้เลยครับ
จำเป็นต้องตีค้อนประมูลให้ดังขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
หากให้ท่านหญิงผู้นั้นเป็นคนตีค้อนประมูลแล้วก็เสียงดังกระหึ่มกว่านี้แน่นอนครับ
ท่านหญิงที่เขาพูดถึงเนี่ยคงจะไม่ใช่ ยุยดูจากขนาดของค้อนนี่แล้ว น่าจะเทียบเท่ากับท่านหญิงจู10 คนได้เริ่มเทิ่มเลย ทุบทีโรงประมูลถล่มตายห่าหมดทุกคนแน่สิแบบนี้ไม่ต้องประมูลกันแล้ว ท่านอาจารย์เดี๋ยวข้าไปหยิบของที่ประมูลมาได้ก่อนนะท่านอาจารย์ท่านคิดว่าพี่ใหญ่น่ะจะสามารถประมูลหญ้าโลหิตมาได้ไหมอะขอรับเขาไม่ทำให้ข้าเสียหายหรอกนะข้าเชื่อใจเขาเอ๊ะนี่พี่ใหญ่น่ะทำยาเสน่ห์ใส่ท่านอาจารย์หรือเปล่าเนี่ยตายแล้วตายแล้วจะได้เห็นฉากขึ้นครูหรือเปล่าเนี่ย ไอ้น้องเผาให้เด็กน่ะมันดมกลิ่นหอมๆหน่อยสิเอ๊ะพอดีว่าพี่ใหญ่คนนี้น่ะรวยจัดเงินมันเหลือก็ต้องเผื่อแผ่กันหน่อยนะสิจัดไปครับพี่ใหญ่
โอ้โห ของที่พวกจะใช้หินวิญญาณระดับกลาง 1,000 ก้อนซื้อมาแต่กลับเอามาเผาโชว์เล่นเลยอย่างนั้นเหรอเนี่ยรวยจริงรวยจัง
พี่เลือกคนจริงๆเลยเนาะ
อุ้ยหอม
นี่พวกเขาร่ำรวยขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ยเฮ้อ แซงทำว่ามีเงินละสิไม่ว่าข้าจะรอดูแล้วกันว่ามันจะลอยหน้าลอยตาได้อีกนานแค่ไหน
พี่ซูอย่าเพิ่งหัวร้อนไปนะคะของประมูลชิ้นที่2เริ่มหน้าบัดนาว
ของชิ้นนี้ก็คือกระโถนที่กษัตริย์เซี่ยที่หนึ่งใช้ หลังจากที่กษัตริย์เซี่ยที่หนึ่งสิ้นพระชนไปก็ไม่มีใครสามารถบรรลุถึงระดับนิพพานได้อีกเลย ผู้คนมากมายน่ะต่างตามหาของสิ่งนั้นเพราะหวังว่าจะค้นพบความลับที่จะสามารถบรรลุถึงระดับนิพพานได้ ถึงแม้จะเป็นแค่กระโถนที่ดูไม่ค่อยเหมาะสม แต่ก็เป็นของที่กษัตริย์เคยใช้ ควรจะนำกลับไปให้องค์หญิงเช่นกัน อุ๊ย ถ้าหากว่าในเรือนหอของเรามีกระโถนที่กษัตริย์เซี่ยเคยใช้ก็คงจะดีนะ ซื้อ เอาเลยจ้าน้องยักษ์ อุ๊ยน้องรัก รักท่านพี่ที่สุด ราคาประมูลเริ่มที่หินวิญญาณระดับกลาง 50 ก้อน 100 5,000 โอ้ มึงอีกแล้วเหรออีพี่ อุ้ยตายแล้วอะไรกัน เอ้ยไอเยสครกเอ้ย นี่แกคิดจะกวนตีนอย่างนั้นเหรอ พี่ซูอย่าเพิ่งหัวร้อนไปเลยนะคะ ดื่มน้ำก่อนใจเย็นๆก่อนนะคะพี่ซูอย่าไปหลงกลมันสิคะ พี่สะใภ้เราไปแกะวอลนัทกันดีกว่านะขอรับ ถ้าขืนดื่มชาอีกเกรงว่าข้าจะไม่ปลอดภัยแล้ว หัวเลอะหมดแล้วเนี่ยเหนียว ในที่สุดก็พอสักทีนะ บวก8บวก10บวก12บวกอีก9เตรียมสัมผัสความสุขในการเปิดกล่องกาชาได้เลย ผลหวนคืนพลัง ราคา100แต้มเงือบแดก คุณสมบัติสามารถทำให้กลายเป็นสายเลือดบริสุทธิ์ได้ ฮิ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 
อูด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 
นี่ ของชิ้นนี้น่ะ ไม่มีประโยชน์กับเจ้าหรอกนะข้าขอยืมไปใช้หน่อยนะ อย่าขี้เหนียวไปหน่อยเลยนะเจ้าหมู
อูดอูดอูด
ข้าขอเอาหัวเป็นประกันเลย ข้ารับรองว่าอีกไม่นานน่ะ ข้าจะคืนมันให้กับเจ้านายของเจ้าแน่ๆ
อูดกูไม่เชื่อ
นัดข้ามาคุยในสถานที่แบบนี้มีเรื่องอะไรสำคัญเรื่องไงน่ะ อ้าวแม่หญิงชิง ข้ากลัวว่าจะมีคนได้ยินนะสิ คืออย่างนี้นะ ข้ามีของล้ำค่าอยู่3อย่าง เตรียมจะให้ประมูลน่ะ มีอะไรรีบๆพูดเร็วเข้าสิ ตามที่ข้าพูดไปนั่นแหละ แต่มีข้อแม้ว่ารูปแบบของการประมูลน่ะ จะต้องเป็นไปตามที่ข้าบอกนะ อย่างแรกต้อง จากนั้นก็ เจ้าแน่ใจนะ ว่าจะทำแบบนี้น่ะ ไม่เห็นจะมีผลดีอะไรกับเจ้าเลย ข้ามีเหตุผลของข้านะแม่หญิงชิง ไม่ต้องสงสัยอะไรเยอะแยะ จะได้เปล่า ข้าตกลงกับเจ้าก็ได้นะ แต่ว่าข้าน่ะ ต้องขอตรวจสอบของประมูลชิ้นนี้ก่อน ถ้าเกิดว่าเป็นของคุณภาพต่ำขึ้นมาแล้วก็มีหวังค่าเสียหน้าแย่ แน่นอน เชิญดูได้เลย เอาให้เต็มสองตาเลยนะ อุ้ย นึกไม่ถึงเลยนะว่าเจ้าเนี่ยจะมีของล้ำค่าเช่นนี้ ขอทางหน่อยครับ ขอทางหน่อยจ้า น้อย ไอ้คนไร้ประโยชน์ที่ซื้อของที่ไร้ประโยชน์แบบนี้น่ะ ถือว่าเป็นพวกเดียวกัน ย่อมดึงดูดพวกเดียวกัน เงินน่ะมันของนอกกาย ใช้หมดก็หาใหม่สิ สู้กุ่นนี่นะ อย่าขี้ตื่นนักเลย ขี้เหนียวอะดิเธออะโอ้โห เยี่ยมไปเลยครับพี่ใหญ่ ขิงได้เท่มาก อยากทำอะไรก็ทำไป สุดท้ายแล้วยังไงน่ะ เจ้าก็ต้องร้องไห้ขี้มูกโป่งอยู่ดีนั่นแหละ ก็รอรับชมได้เลยขอรับ
เงียบหน่อยขอรับท่านทั้งหลายหุบปากการประมูลของชิ้นต่อไปจะเริ่มขึ้นหน้าบัดนี้ของ3ชิ้นนี้ได้มีแขกท่านหนึ่งเสนอมาประมูลขั้นรายการเอาไว้ตามที่แขกท่านนั้นได้บอกกล่องหยก3กล่องนี้นะมาจากโบราณสถานเดียวกันเนื่องจากว่าเขาไม่เคยเปิดมาก่อนเลยไม่ทราบว่าของข้างในคืออะไร แต่ขอรับประกันได้เลยว่าของ3ชิ้นนี้นะรวมแล้วตีมูลค่าไม่ได้แน่นอนขอให้ทุกๆท่านได้พิจารณาและสู้ราคาได้เลยขอรับ เริ่มที่หินวิญญาณระดับกลาง1ก้อนเริ่มได้
นี่มันหมายความว่าอย่างไรกันเนี่ย มองไม่เห็นของเลย และจะประเมินราคาได้อย่างไรกัน ของพวกนี้น่ะ ส่วนใหญ่คือของที่ขายไม่ออกอย่างนั้นสินะ หอการค้าจิ๋วโจวน่ะ ไม่เคยเอาของกระจอกกระจอกมาขายหรอกเจ้าค่ะ ถุงเตรียมใส่ของประมูล
happy happy
เฮ้ ไม่ว่าจะเป็นอัญมณีหรือเครื่องโม่ กล่องหยกนี่ แค่ดูก็รู้แล้วว่าเป็นของใหม่ หอการค้าจิ๋วโจวมองไม่ออกอย่างนั้นหรือ เสนอราคา เฮ้ออ๋อ เข้าใจละ ที่แท้แล้วพี่ใหญ่ก็กำลังคิดการใหญ่นี่เอง หินวิญญาณระดับกลาง10ก้อน อูจิ้ง ได้ข่าวว่าเจ้ารวยไม่ใช่เหรอ ทำไมเงียบจังเลยล่ะ บ่นอะไรของเจ้าน่ะ หนวกหูจังเลยแฮะ ช่วงนี้ไม่ได้แค่ขี้หูน่ะ บอสใหญ่น่ะเขาค่อยเสนอกันตอนท้ายต่างหากเล่า
100ก้อน พี่ใหญ่ มันควายชิบหายเลยพี่ใหญ่ แบบนี้พวกเราน่ะต้องเสนอราคาเพิ่มอีกใช่ไหม
ไม่ต้องแล้ว เรื่องแบบนี้อย่าเพิ่งวู่วามไปเสียจะดีกว่า อาจจะเกิดข้อผิดพลาดขึ้นได้ หากทำอะไรเกินตัว
100ก้อน ครั้งที่1 100ก้อน ครั้งที่2โอ้ย ไอ้หนุ่มจากสำนักหลิงอู่จ้งมันบ้าไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย ใครมันจะไปรู้เล่า คงมีแต่เงินไม่มีสมองแล้วมั้ง100ก้อนครั้งที่3ปิดการประมูล เนื่องจากของชิ้นนี้เป็นการประมูลขั้นรายการ3กล่องนี้เชิญมารับมอบบนเวทีได้เลยขอรับ รบกวนมาจ่ายเงินข้างหน้าเวทีด้วยขอรับ
อะไรกัน ทำไมหน้าตาเป็นเช่นนี้ล่ะเนี่ย
ไหนไหนไหนขอดูหน้ามันแหกชัดๆหน่อย หน้าแตกหมอไม่รับเย็บแน่นอน
นี่คืออะไรกันนะ ผลไม้ที่ดูขี้ริ้วขี้เหร่นี่ เอ๊ะ ผลหวนคืนอย่างนั้นเหรอ นั่นมันผลหวนคืนพลังไม่ใช่หรือ พี่ใหญ่ไม่ผิดแน่นอนครับ มั่นใจเลย ผลหวนคืนน่ะสามารถทำให้เลือดบริสุทธิ์ขึ้นได้ ถ้าหากว่าพี่ใหญ่ได้กินเข้าไปแล้ว สายเลือดของพี่น่ะจะมีความเข้มข้นมากขึ้น อูจิ้ง ของชิ้นนี้น่ะมันไม่มีประโยชน์ต่อเจ้าหรอก ข้าขอซื้อต่อ500ไม่สิ หินวิญญาณระดับกลาง 1,000 ก้อนเลย เสนอเงินให้เยอะสักขนาดนี้ ดูๆไปแล้วเจ้าผลนี้น่ะ คงจะมีค่ามากเลยสินะ ถ้าอย่างนั้นข้าไม่ขายแล้วกันนะ เจ้าผลนั้นน่ะสามารถใช้เพิ่มศักยภาพความบริสุทธิ์ของสายเลือดได้ ไม่มีผลอะไรกับเลือดบริสุทธิ์ของมนุษย์ธรรมดาหรอกนะ เรายังตกลงเรื่องเงินกันได้นะ ผลหวนคืนนั่นน่ะ เป็นของที่ไม่จำเป็นสำหรับพวกเจ้าจริงๆ สรุปแล้วเจ้าสิ่งนี้น่ะ ใช้ได้เฉพาะกับพวกสายเลือดผสมอย่างนั้นสินะ อยากได้อย่างนั้นเหรอเจ้าน่ะ ยังไงข้าก็ไม่ขายให้เจ้าหรอก ไม่ต้องพูดถึง500 5,000ข้ายังไม่ขายเลย นี่เจ้า คนที่มีสายเลือดผสมข้าไม่มีจริงๆนั่นแหละ แต่ถ้าเป็นนกที่มีสายเลือดผสมอยู่แล้วก็ ข้ามีอยู่ตัวหนึ่งน่ะแดกไปซะปิกาจู ฉันเลือกนาย
อะเกี่ยวอะไรกับกูวะ